Garmin VivoActive สาม นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมานะครับก็คืออาพลังงานหมดเร็วมากนะครับ ในเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ในในโหมดนาฬิกาปกติแบบนี้นะครับ จะกินพลังงาน ถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆคือพลังงานจะลด สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในเวลา ห้า นาทีนะครับ ก็ตรงนี้ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังทำงานได้ตามปกตินะครับ ถ้าหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟของทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จแล้วก็ควรจะกลับมาใช้งานได้ สองถึงสาม วันนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับสภาพบอร์ดนะครับ ยังไม่ทราบได้ว่าชาร์จไฟมาเกินไหมนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะส่งมาทางร้านร็อคลีไบค์ก็จะให้ข้อมูลกับทาง ลูกค้านะครับ ตรวจเช็คอุปกรณ์อะแดปเตอร์โทรศัพท์ที่นำมาชาร์จนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์ เปลี่ยนแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟก็คืออะไรนะครับ ก็คือช่วงพลังงาน ร้อยถึงแปดสิบ จะลดลงเร็วนะครับ แต่หลังจาก แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ลงมาจะลดลงช้ามากตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการนะครับ เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ